สวัสดีครับรายการกฎหมายน่ารู้และรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมือถือดีไลน์ 0645166794 รายการกฎหมายน่ารู้และขั้นตอนกระบวนการการร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับดำเนินรายการโดยผม Wichit Dittaprasop ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมาย สำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ 12 กันยายน 2566 เรามาดูว่ากระบวนการการขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียนนั้นเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไร เมื่อร้องทุกข์ร้องเรียนไปแล้วไม่ถูกฟ้องกลับ วันนี้ก็อยากจะยกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างครับเหตุเกิดที่ บ้านตำบลรูสมิแลจังหวัดปัตตานี เนื่องจากมีที่ดินข้อพิพาทระหว่างนายทุนกับประชาชน เมื่อปี 64 ครับนายทุนเอง ก็ได้มาทำกำแพงอิฐบล็อก มีประตูปิดเปิดห้ามบุคคลเข้าไปในพื้นที่ ล้อมรอบที่ของประชาชนอีก 14 แปลงขั้นตอนทำอย่างไรครับ ผมเองได้การแนะนำให้ประชาชนนะครับไปร้องต่อนายกเทศมนตรีในพื้นที่ ไม่ได้ผลครับ ต่อมาก็แนะนำให้ทำหนังสือ โดยระบุ ข้อกฎหมายของรัฐธรรมนูญ สิทธิเสรีภาพของประชาชน ตามมาตรา 41 ครับบุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิดังนี้มาตรา 41 วงเล็บ 2 เสนอเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของรัฐและได้รับแจ้งผลการพิจารณาโดยเร็ว เมื่อนายกเทศมนตรีได้รับหนังสือแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงไปดูแต่ไม่ได้สรุปใดๆเลยว่าใครผิดใครถูกอย่างไร สุดท้ายผมเองแนะนำให้ผู้ร้องนำหนังสือร้องเรียนดังกล่าวยื่นต่อศาลปกครองครับ และเมื่อวันที่ 7 กันยายนนี้เองครับศาลปกครองพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้อง นะครับ ดำเนินการเพื่อให้มีการรื้อถอนกำแพงอิฐบล็อกหรือประตูเหล็กส่วนที่รุกล้ำทั้งทางบกและคูน้ำ อันเป็นทางสาธารณประโยชน์ตามอำนาจหน้าที่ เพื่อให้ผู้ฟ้องคดี และประชาชนทั่วไปสามารถใช้ประโยชน์ จากที่หรือทางสาธารณประโยชน์ดังกล่าวได้ทั้งนี้ภายใน 60 วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการร้องเรียนตรงนี้ท่านจะเห็นว่า เราจะเริ่มต้นตรงนี้โดยอาศัยสิทธิตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แล้วนำเอกสารทั้งหมดนั้นส่งสู่ศาลปกครองไม่ต้องมีทนายนะครับกรณีอย่างนี้ไม่ต้องจ้างทนายให้เสียเงินเลย นะครับประชาชนสามารถจะฟ้องศาลปกครอง ด้วยตนเองได้ในประเด็นที่2เรื่องเดียวกัน แน่นอนนะครับผู้บุกรุกคือบุกรุกไปในที่ของบุคคลอื่นทั้งกลางวันและกลางคืน ในการเรียกค่าเสียหาย ประชาชนที่ไม่ได้ทำประโยชน์ในที่ดินนั้นเนี่ยครับ ขอให้คำแนะนำว่าขอให้ท่านระบุไปในบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวนได้เลย อย่าไปแยกฟ้องนะครับเพราะถ้าคดีอาญาท่านชนะท่านไปฟ้องแพ่งวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผม Wichit Dittaprasop ครับประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตร.กลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามรพีลาไปก่อน สวัสดีครับ